เทสกล้องของคุณ วัชรีนะคะ แจ้งว่าเชื่อมต่อไม่ได้ รหัสกล้องจะเป็นตามนี้นะคะ เบื้องต้นตัวกล้องใส่ เมมการ์ด ขอโทษค่ะ ใส่ซิมการ์ดเพื่อทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ซิม test จะเป็นซิมของ True นะคะ สิบห้า เมกะบิต เดี๋ยวจะเริ่มทดสอบ อุ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอ เสียบปลั๊กกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค เสียบปลั๊กกล้องแล้ว ไฟขึ้นเรียบร้อย เดี๋ยวรอกล้อง บ่นแป๊บหนึ่ง ในระหว่างนี้จะเปิดแอปนะคะ
System is starting.
กดบวกนะคะ รอสแกนอุปกรณ์
System startup completed. Cellular network connection.
ย้อนกลับก่อนนะคะ ยังยังไม่พร้อม เดี๋ยวขอปิดแอปแป๊บนึง เดี๋ยวเปิดใหม่ เข้า อุ้ย เข้าผิดแอป เข้าแอป วี สามร้อยแปดสิบ Pro นะคะ
Successful connection.
โอเค ถ้ามันขึ้นว่า successful connection นะคะ ค่อยสแกนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดสแกน มันจะเขียนว่าเครื่องกำลังออนไลน์เนาะ เราก็กดถูกปุ๊บ เลือกตั้งชื่อนะคะ บันทึก แล้วก็เข้าดูได้เลย ก่อนเข้าดูเขาจะมีการให้ล็อกอินรหัสผ่านนะคะ โอเค เลือกตั้งรหัสผ่านนะคะ ใส่อะไรไปก่อนง่ายๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง delete นะคะ รหัสผ่านจะต้องมีตั้งแต่ตัวเลข แล้วก็ภาษาอังกฤษตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ กด confirm ปุ๊บ กล้องมาแล้วนะคะ อู้อู้ไหลไหลไหล นี่นะคะ เกิน ไปไหนแล้ว นี่กล้องดูได้ปกตินะคะ ตัวสินค้าไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานเนาะ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าต้องลอง test ในส่วนของการใส่ซิมว่าใส่ซิมถูกด้านไหม แพ็กเกจซิมเป็นยังไงก่อนนะคะ เพราะว่า ตัวสินค้าปกติดีนะคะ จากการ test เดี๋ยวต้อง